มีแต่ปู่อ่ะ
ถ้ามีฉันอยู่นายจะไม่ทรมานเหรอ
เออ
ถ้าไม่มีฉันนายจะลำบากเหรอ
เออ
ถ้าโรเจอร์มีลูกจะเป็นยังไงน่ะเหรอ <laughs> ถ้ามีจริงคงแย่น่าดูวัว
เด็กพันนั้น มันไม่ควรเกิดมาหรือมีชีวิตอยู่หรอกวิสาชัด
นายอยากให้ฉัน มีชีวิตอยู่งั้นเหรอ
เอาก็ต้องงั้นสิ
งั้นเหรอ แต่ว่าฉันน่ะไม่ชอบพวกคนอ่อนแออย่างนายเอาซะเลย
เฮ้ย ฉันไม่ได้อ่อนแอ ฉันแข็งแกร่งจะตาย
แข็งแกร่ง ตรงไหนไม่ทราบเป็นผู้ชายแท้ๆเอาแต่แหกปากร้องไห้อยู่ได้